ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกสอง มหาวิทยาลัย สวนดุสิตรับปริญญา ที่มสธมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปากเกร็ด ลูกชายอยู่ไหนแล้ว อ้าว ทำไมไม่เดินมา หายไปไหนแล้ว ยังยืนทำอะไรอยู่เหรอ
มาทางนี้ไปทางไหน
อ้าวอ๋อเจอเพื่อนถ่ายกับเพื่อน <laughs> ว่าทำไมไม่เดินมา คนเยอะมาก ถ่ายกับเพื่อน
เขาจะมาก็มา
อาจารย์ไพรัตน์ วัดลาดนิยม มาถ่ายรูปให้ แดดเริ่มร้อนนะรอบเช้า